สวัสดีครับ อ่าวันนี้ว่างๆ ออกหมายสักหน่อย เดี๋ยวไปหาหมายตกกันดีกว่า เดี๋ยวดูว่าวันนี้จะมีตัวไหม จะได้ตัวไหมนะครับ อยู่ครับ ได้ตัวนี้ตัวแรกมาครับมาแล้ว โอ้ <laughs> ไซส์เค็มๆ ไซส์เค็มๆนะครับ เดี๋ยว ปลดปล่อยเลยดีกว่าตัวนี้นะครับ โอ้แต้มที่สองครับ แต้มที่สอง <laughs> ไซส์เค็มๆเหมือนเดิมครับ แต้มที่สามครับแต้มที่สาม แต้มที่สามมาแล้วครับ โอปลา ไซส์เดียวกันหมดเลยไซส์เค็มๆอ่า